อาจารย์อุ๋ยเจอคุณไอมียัง
จำมา น้องอะไร
เดี๋ยวต้องไปถ่ายทางนู้นแล้วก็มีแล้วก็มีน้ำหอมตั้งอยู่ อ่าเดี๋ยวทำให้ งานเราเราทำได้หมด
เธอต้องอยู่ตรงกลางค่ะยายทราย อีกิ๊ก เธอมาตรงนี้ ต้องอยู่ไหนวะฉันต้องอยู่ไหนวะยายทรายต้องอยู่กับฉัน
สายมีอะไร
แล้วโอเคอืม มันกล้องเก็บหมดหรือเปล่า
เลยสวย
อืม แต่ที่เรื่องเรื่องก็แปลกอีกวันนั้นมาบ้างไปเดี๋ยวตรงนี้เล่าปรากฏว่าทรายให้มาปุ๊บก็เลยเริ่มทำถ้ำเนี้ยแล้วก็เลยทำเป็นฐานตอนแรกก็แค่ทำเป็นฐาน ฐานวาง
ครับ
ปรากฏว่าณจุดตรงเนี้ยถ้ำเนี้ยก็มีความผูกพันกับ พระภิกษุรูปหนึ่งที่อำเภอเซกา ตอนนั้นท่านป่วย ไม่ต้องมาแล้ว
ติดใจแล้ว พามาหน่อยชวนหน่อย
เดี๋ยวไอ้พลอยไม่อยู่หลายเดือนเดี๋ยวแกมา
ไม่ต้องอยู่ไม่ไม่ไม่ต้องอยู่นานนะ
อ่าพลอยพลอยไม่อยู่พลอยไม่อยู่แต่พี่อยู่พี่อยู่
วันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณมากครับ
ผม
และแน่นอนครับกลับมาทุกครั้งก็สุขใจทุกครั้ง
เวลาเป็นคลาสสิก
พร้อมครับ
มึงไปทาน ทำไมมึงไปเลยมึงอยู่คือจุดจุดมึงไปนี่โอเคจริตมึงนอนโรงแรมเดียวกูป่ะ
เขาจองไว้ให้อยู่แล้วผมมีงานต่อ
อ๋อมึงกลับมึงกลับอุดรเลยคืนนี้
ขอนแก่นครับ
ผมกลับขอนแก่น
สี่ห้า สี่ห้าปีในในระยะที่ทำนะแต่ว่าทำทำมาแล้วนะประมาณ เจ็ดปีทำตั้งแต่อายุสิบห้าแล้ว ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปตั้งแต่อายุสิบห้าแล้ว
ทีนี้พอถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บก็ทำเพจทำ โซเชียลใช่ไหมแล้วก็เลยเอาสินค้าตัวมาขายขายกาแฟขาย ทุกอย่าง ขายพี่สายนี่แหละ
แล้วก็ยังยังมาท้อ
รวมถ่ายรูปไลฟ์ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าหมื่น
ไม่หรอกผมไม่ถึงขนาดนั้น
จริง
ได้เลยครับ
เรากับยูเรากับเกียร์แห้ง
มึงมึงสองคนจะพูดถึงน้ำหอมด้วยสิ
เจาะหน่อยมาลูกมานี่หน่อยพูดหน่อยถ่ายคลิปอะไรพี่ทายมา ถ่ายแยก
ตัวละกลุ่มดีดีเนาะ ทำไมแซมเลย อะไรนะชวนเลย
เสิร์ชเลยเหรอ